สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นเนื้อหาที่แปลมาจากคลิปทางจิตวิญญาณ ต้นฉบับของคลิปมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ Sign You are not too naive You deeply spiritual and stronger than you think ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมิได้ไร้เดียงสาทว่าคุณมีจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและเข้มแข็งกว่าที่ตัวเองคิด สัญญาณที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง และความไร้เดียงสาคืออะไร เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับ บางทีคุณอาจเคยคิดกับตัวเองว่า ตัวฉันช่างเป็นคนไร้เดียงสาเสียนี่กระไร หรือไม่บางทีคุณอาจตั้งคำถามถึงการเป็นคนที่คุณเปิดกว้าง มีแนวโน้มที่จะให้ความไว้วางใจ หรือการมองโลกด้วยมุมมองที่เปี่ยมด้วยความหวัง เช่นที่คุณมีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณมีความรู้สึกเหมือนว่า คนอื่นๆ มักฉ้อโกง โกหก หรือเอาเปรียบความมีน้ำใจของคุณ มันง่ายที่จะคิดว่า ความอ่อนโยน ความอดทน และการเต็มใจที่จะมองเห็นความดีงามในตัวผู้อื่นนั้น ทำให้คุณเปราะบางหรืออ่อนแอ ในโลกที่ให้รางวัลกับความฉ้อโกงและความก้าวร้าว จนในบางครั้งมันอาจทำให้คุณรู้สึกราวกับว่าคุณก้าวไม่ทันใครๆ คุณบังเกิดความสงสัยว่าทำไมหนอมันถึงได้เป็นเรื่องที่สำคัญนักสำหรับคนอื่นๆในการพยายามเอาชนะคะคานกัน โดยพร้อมที่จะยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่สิ่งที่คุณปรารถนามีเพียงแค่รักษาความสงบของตัวเองเอาไว้ แต่จะเป็นอย่างไรหากสิ่งที่คุณคิดว่านั่นคือความไร้เดียงสา แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ข้อบกพร่อง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวคุณไม่ได้ไร้เดียงสา แต่ที่จริงแล้วคุณคือผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง คุณมีความดีงามอยู่ในตัวเอง จนบังเกิดความรู้สึกห่วงใยอย่างลึกซึ้ง และเลือกที่จะทำความดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหาก ในโลกที่มักส่งเสริมสิ่งที่เป็นด้านตรงข้าม นี่ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลย แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความอ่อนโยนทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง ที่คุณมีอยู่ในตัวเองมาตลอด แม้ว่าคุณอาจไม่ทันสังเกตเห็น หรือไม่เคยให้นิยามมันไว้แบบใดเลยก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนใจง่าย หรือมองไม่เห็นความเป็นจริงอันโหดร้ายของชีวิต แต่มันเกี่ยวกับการยึดมั่นในวิถีชีวิตที่ตระหนักถึงสัจธรรมที่มีความละเอียดอ่อน เป็นสัจธรรมที่ก้าวข้ามรูปลักษณ์ภายนอก หรือการตัดสินในแบบผิวเผิน คนที่มีจิตวิญญาณระดับสูงมักถูกเข้าใจผิดเพราะค่านิยมและความประพฤติที่ไม่สอดคล้องกับกิจกรรมในแบบโลกโลกเสมอไปแต่เพราะความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณนี้เองที่ทำให้คุณต่างไปจากคนอื่น คุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้และมีความยั่งยืนที่เหนือกว่าชัยชนะชั่วครั้งคราวอันก่อให้เกิดความเย่อหยิ่งและอัตตาขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างวิธีการที่คุณรับมือกับความขัดแย้ง บางครั้งคุณอาจสังเกตเห็นว่าตัวคุณมักหลบเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นโดยเลือกที่จะเดินจากไป มากกว่าพยายามพิสูจน์จุดยืนของตัวเอง คุณอาจถูกผู้อื่นมองว่าเป็นคนที่เฉยเมยมากเกินไป หรือถูกกล่าวหาว่าไม่กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่คนอื่นมักมองว่าเป็นการหลบเลี่ยง แท้จริงแล้วมันคือความเข้าใจถึงความไร้ประโยชน์ของการโต้เถียงกับสิ่งที่คุณไม่เห็นเป็นสาระผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงแบบคุณรู้ดีว่า ไม่ใช่ทุกการต่อสู้จะเป็นสิ่งคุ้มค่าที่คู่ควรต่อการเอาชนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันทำให้คุณสูญเสียความสงบไป คุณได้เรียนรู้ว่าความสงบเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากกว่าความพึงพอใจที่กลวงเปล่าของการเป็นฝ่ายถูกในความขัดแย้งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ผู้อื่นไม่รู้นั่นก็คือแท้จริงแล้วมันจำต้องใช้ความเข้มแข็งเป็นอย่างมากในการที่จะรักษาความสงบและคงการมีสติเอาไว้เมื่อเผชิญกับการถูกยั่วยุ แต่แทนที่จะตวาดกลับไปหรือแสดงอำนาจที่เหนือกว่า คุณรู้ดีว่าพลังงานของคุณเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและคุณตัดสินใจที่จะสงวนมันไว้เพื่อสิ่งที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพุ่งเข้าชนต่อทุกการเผชิญหน้าที่เข้ามาสู่เส้นทางของคุณ ในลักษณะเดียวกันความสามารถในการจดจ่อที่มุ่งไปสู่การกระทำที่มีความหมายมากกว่าคำพูด ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณของคุณ โลกนี้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยคำพูดมากมาย ผู้คนชอบให้คำมั่นสัญญาเอ่ยปากขอโทษและเสนอคำปลอบใจให้แก่กัน แต่คุณตระหนักดีกว่านั้นว่าคำพูดเพียงอย่างเดียวเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักน้อยมาก สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับคุณคือสิ่งที่ผู้คนแสดงออก ในแง่ที่ว่าการกระทำของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อถึงเวลาจำเป็น และพวกเขาปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรในตอนที่ไม่มีใครเฝ้าดูอยู่ นี่อาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่คุณไม่ได้เป็นคนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดเวลาอยู่ในห้อง แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ คุณคือคนที่สามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศเจตนารมณ์ของคุณ หรือแสวงหาคำชื่นชมจากผู้อื่นในสิ่งที่คุณได้ทำลงไป แต่ว่าคุณจะแสดงออกถึงคุณค่าของตัวเอง ผ่านการกระทำที่สม่ำเสมอ คุณอาจเป็นคนประเภทที่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงียบๆ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ กระทั่งในบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีตัวตนเลยก็ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของความไร้เดียงสา แต่เป็นการบรรลุวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ คุณรู้ดีว่าชีวิตที่เติมเต็มไม่ได้มาจากการถูกรับรู้ แต่มาจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับหลักการของตัวเอง อีกหนึ่งสาเหตุที่คุณอาจเข้าใจผิดว่านั่นคือความไร้เดียงสา คือความสามารถในการให้อภัยและก้าวต่อไป ผู้คนอาจคิดว่าเพียงเพราะคุณละทิ้งความขุ่นเคืองและความเคียดแค้น คุณย่อมที่จะถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆ แต่ไม่ใช่เลย ดังที่การให้อภัยเป็นความเข้มแข็งระดับสูงสุดรูปแบบหนึ่ง เท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถครอบครองได้ ซึ่งการทำเช่นนี้ทำให้คุณสามารถก้าวข้ามบาดแผลส่วนบุคคล และมองภาพรวมที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นภาพซึ่งความรักและความเมตตา มีความสำคัญมากกว่าการลงโทษ ซึ่งในแง่นี้การให้อภัยคือการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ที่ยินยอมให้คุณปลดปล่อยด้านที่เป็นลบ อันเป็นตัวถ่วงให้คุณจมลงไป คุณเข้าใจว่าการยึดติดกับความโกรธหรือความขุ่นเคือง เป็นโซ่ที่ล่ามคุณให้ติดอยู่กับอดีต กับขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเป็นอิสระ ไม่ใช่ว่าคุณมองไม่เห็นความผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณเลือกที่จะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมากำหนดความเป็นตัวคุณ แล้วถ้าคุณเคยถูกบอกว่าเป็นคนที่คิดมากเกินไป หรือมีจินตนาการมากเกินไป เรื่องนี้ก็อาจสะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณของคุณได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดสำหรับผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง ที่จะมีโลกภายในอันมั่งคั่ง ที่ซึ่งพวกเขามักจะทำการใคร่ครวญความลึกลับของชีวิต ฝันถึงความเป็นไปได้ และทำการสำรวจแนวคิดเชิงนามธรรม ที่ผู้อื่นมองว่าทำไม่ได้จริง หรือเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝัน ชีวิตภายในเช่นนี้มักถูกเข้าใจผิด และคุณเองก็อาจเคยถูกบอกให้เลิกฝันกลางวันได้แล้ว หรือเผชิญหน้ากับความเป็นจริงได้เสียที แต่สิ่งที่นักวิจารณ์เหล่านั้นมองไม่เห็น นั่นก็คือ จินตนาการของคุณไม่ใช่การหลีกหนีจากความเป็นจริง แต่มันคือวิธีการเชื่อมโยงความเป็นจริง ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ธรรมชาติของจิตวิญญาณแบบนี้ทำให้คุณมีความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆที่เกินกว่าระดับความผิวเผิน คุณตระหนักว่าชีวิตนั้นยังมีอะไรที่มากกว่าสิ่งที่สามารถรับรู้ได้ในทันที นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงมักถูกดึงดูดให้เข้าสู่การปฏิบัติทางจิตวิญญาณหรือการตั้งคำถามเชิงปรัชญาที่สามารถหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณและช่วยให้คุณทำความเข้าใจโลกในแบบที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ยังสามารถถูกแสดงออกด้วยวิธีการที่คุณใช้เวลากับตัวเองเพื่อการทำสิ่งต่างๆ ขณะที่ผู้อื่นอาจแสวงหาสถานะทางสังคมเสาะหาความสำเร็จทางวัตถุ หรือไล่ตามกระแสที่เป็นความนิยมล่าสุด แต่ในกรณีของคุณกลับพบว่าตัวเองสนใจกับสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่านั้น ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ต่อต้านสังคม หรือไม่สนใจเรื่องของความสำเร็จ แต่ลำดับความสำคัญของคุณมีความต่างไปจากคนอื่น คุณเข้าใจว่าทรัพย์อันล้ำค่าที่สุดของชีวิตคือความรัก ความสงบภายใน และการเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่สามารถซื้อหามาจากที่ไหนได้ คุณเลือกใช้เวลาของตัวเองเพื่อการทนุถนอมความสัมพันธ์ ทำงานในโครงการที่มีความหมาย หรือแค่เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาที่เงียบสงบในการใคร่ครวญสิ่งต่างๆ มากกว่าจะออกไปไล่ล่ากับสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นความสำเร็จ การจดจ่อไปยังสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง มักถูกทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นการขาดความทะเยอทะยาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเข้าใจเป้าหมายชีวิตของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ที่สุดแล้ว สิ่งที่คนอื่นอาจเรียกว่าเป็นความไร้เดียงสา แต่แท้จริงแล้ว มันคือวิธีการใช้ชีวิตในระดับสูงกว่าที่อยู่ในตัวคุณเอง คุณไม่ได้มองไม่เห็นด้านมืดของโลกใบนี้ แต่คุณเลือกจดจ่อในด้านสว่าง คุณไม่ได้เพิกเฉยต่อข้อบกพร่องของผู้อื่น แต่คุณเลือกที่จะมองเห็นศักยภาพเพื่อการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของคนคนนั้น คุณไม่ได้อ่อนแอในการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือเลือกที่จะให้อภัย แต่คุณคือคนที่เข้มแข็ง เพราะคุณรู้ดีว่า ความสงบ ความรัก มีพลังที่เหนือกว่าความโกรธ หรือความเครียดแค้นเป็นอย่างมาก การกระทำของคุณอาจไม่ถูกสังเกตเห็น โดยผู้ที่วัดความสำเร็จเป็นวัตถุสิ่งของ หรือความสำเร็จภายนอก แต่ในระยะยาวนั้น เส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณจะนำไปสู่ความรู้สึกที่เติมเต็มและสุขสมหวังมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อมาเป็นเพื่อนร่วมทางในการเดินทางเพื่อการพัฒนาตัวเองทางจิตวิญญาณ และการเติบโตในโลกภายในของชีวิตที่คุณมีอยู่ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ